ไปดูอีกหนึ่งรายการกับผลงานของนักกีฬาไทยครับนั่นก็คือนักปั่นเสือภูเขาทีมชาติไทยครับซึ่งก็ทำผลงานยอดเยี่ยมครับคว้า1เหรียญเงินแล้วก็1เหรียญทองแดงในการแข่งขันรายการ World Cup ที่ประเทศอินโดนีเซียครับ การแข่งขันจักรยานเสือภูเขารายการ UCI Mountain Bike Elimination World Cup ที่เมืองปารังการา
Marion Fromberger asal Jerman memimpin.
ยาประเทศอินโดนีเซียครับ
Posisi kedua adalah Mariska Strauss dengan jersey ungu.
นักปั่น เสือภูเขาทีมชาติไทยก็สร้างผลงานยอดเยี่ยมเกินความคาดหมายครับโดยในรุ่นประชาชนหญิงน้องพลอยนางสาววรินทร์เพชรประพันธ์ครับก็
Posisi kedua,
ฝ่าฟันนักปั่นทั้งจาก
tapi masih ditempel ketat oleh Warin
ยุโรปและก็เอเชียเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ
Papan
และก็สามารถ เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่2นะครับได้เหรียญเงินมาครองด้วยเวลา1นาที 52.10 วินาที
dengan Ayu.
ส่วนแชมป์นั้นก็ตกเป็นของมาเรียน ฟอร์มเบอร์เกอร์จากเยอรมนีครับทำเวลา1นาที
Ini adalah Marion Fromberger.
47.98 วินาทีและเหรียญทองแดง
Inilah Marion yang akan menyentuh garis finish sebagai peraih
เป็นของอายูตริ ยา อันดิยาน่านักปั่น เจ้าถิ่นอินโดนีเซีย
medali emas untuk UCI Mountain Bike World Cup Eliminator 2020 perak.
ครับทำเวลาไป 1 นาที 58.05 วินาที ส่วนรุ่นประชาชนชายครับ
Sudah dimulai peserta balap sepeda
เจ้าเบส
final men elite untuk UCI Mountain Bike Eliminator World Cup 2022.
เมธาสิทธิ์บุญเสน่ห์ เจ้าของเหรียญทองดาวฮิลกีฬาซีเกมครั้งที่
Simon Gegenheimer berada
31 ที่เวียดนาม
di posisi pertama,
ก็เข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับที่
posisi kedua
3 ครับได้เหรียญทองแดง ทำเวลาไป
Simon Russell saat ini kedudukan, kali ini Quentin berada di posisi 2.
1 นาที 37.26 วินาที เหรียญทองเป็นของเกวนตินชลอสเซนเบอร์เกอร์จากฝรั่งเศสครับเวลา
Posisi 4 ia bisa melaju ke babak
1 นาที 31.88 วินาทีที่เอาชนะไซมอนเกเกนไฮเมอร์
atau ke posisi pertama.
ผู้นำ คะแนน รวม World Cup จากเยอรมนีในช่วง
Medali emas baru saja diamankan oleh Quentin,
100 เมตรสุดท้าย
rider asal Prancis.
โดยไซมอนนั้นทำเวลา 1 นาที
Tadi kita lihat dia melakukan
33.50 วินาที ครับ
jumping ya di garis finish, tapi tidak dia lakukan pada final.
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานยอดเยี่ยมนะครับของสมาคมกีฬาจักรยานของเรานะครับ
Saat